เทรนด์หมาเด็กกำลังมา โยเกิร์ตเปิดใจความสัมพันธ์กระทิงขุนณรงค์ ตอนนี้โสดทั้งคู่ คนเชียร์ลุ้นให้เป็นคู่จริง เพราะว่าเคมีเข้ากันสุดๆ ช่วงนี้วงการบันเทิงมีแต่เรื่องให้ใจฟูอีกแล้วค่ะ เพราะว่าโมเมนต์ชวนจิ้นของนักแสดงและนางแบบสาวอย่างโยเกิร์ตณัฐชา กับหนุ่มหล่อรุ่นน้องกระทิงขุนณรงค์กำลังถูกจับตามองอย่างหนักโดยเฉพาะหลังจากที่โยเกิร์ตได้โพสต์คลิปคู่กับกระทิง พร้อมแคปชั่นชวนให้จิ้นว่า แฟนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร feel มันแบบนี้เอง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆแห่แซวกันสนั่นเลยว่าเอ๊ะ หรือจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า ล่าสุดโยเกิร์ตออกมาเปิดใจถึงสถานะกับกระทิงแบบชัดๆแล้วค่ะว่า ตอนนี้ยังเป็นเพียงพี่น้องกัน และรู้จักกันมาสักพักแล้ว เพียงแต่ช่วงหลังๆสนิทกันมากขึ้น พร้อมยอมรับแบบมีรอยยิ้มว่า จักรวาลนี้เป็นฝ่ายเหวี่ยงมาให้ ก่อนจะทิ้งประโยคสั้นๆว่า ความสัมพันธ์แบบนี้เรื่องแบบนี้ บางทีมันก็ต้องเก็บไว้คุยกันแค่สองคน ที่ทำเอาคนฟังถึงกับร้องอ๋อ ก็คือโยเกิร์ตยกตัวอย่างคู่รักรุ่นพี่ อย่างณเดชน์คุกิมิยะกับยาย่าอุรัสยา ที่เคยเริ่มจากคำว่าพี่น้องและคู่จิ้น ก่อนมาเป็นแฟนกันจริงๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆยิ่งมีลุ้นค่ะว่ากำลังจะมีคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ในวงการบันเทิงอีกคู่หรือไม่ และที่เรียกเสียงฮือฮาอย่างต่อเนื่อง ก็คือโยเกิร์ตยังขยี้ต่อมจิ้นด้วยการบอกว่าช่วงนี้กระแสหมาเด็กกำลังมาแรง ใครไม่เคยมีหมาเด็กเป็นของตัวเองก็จะไม่รู้เลย ว่ามันทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยขนาดไหน ส่วนคำถามที่ทำให้หลายคนอยากรู้ว่า กระทิงใช่สเปคหรือเปล่า โยเกิร์ตตอบแบบไม่ปฏิเสธว่า คิดว่าคนที่เห็นข่าวนี้คงไม่มีใครกล้าบอกว่ากระทิงไม่ใช่สเปคมาถึงคำถามสำคัญในช่วงวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ โยเกิร์ตยังเหงาอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าจะมีคนรู้ใจไปฉลองด้วยกัน งานนี้เจ้าตัวขออุบไว้ก่อน บอกแค่ว่าต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันและแน่นอนว่าทั้งคู่เคมีเข้ากันจริงๆค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักปล่อยออกมา ให้แฟนๆได้ฟินกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นการไปถ่ายรายการ ไปบริจาคของ รวมถึงลงรูปน่ารักน่ารักผ่านอินสตาแกรม เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคู่จิ้นต่างวัยอย่างโยเกิร์ตและกระทิง แฟนๆคงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่า คู่นี้เนี่ยจะลุ้นเป็นคู่จริงกันหรือไม่ เพราะคู่นี้ค่ะเคมีเนี่ยเขาเกินต้านจริงๆ หรือจะพัฒนาไปมากกว่านั้น ก็คงต้องปล่อยให้จักรวาลนี้ทำงานกันต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตาม สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้มาลุ้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปพร้อมกันนะคะ